สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับ กับผมไวจักรนะครับ อัสดรเทียยุทธนะครับ ป๋าวุฒิรพงศ์นะครับ ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart Radio นะฮะ คลื่นข่าวมหาชนนะครับ ต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ เดี๋ยวกราบขออนุญาตเปิด เทปเสียงของป๋าวุฒินะครับ ที่ช่วยอวยพรรายการนะครับ ตอนนี้ก็ก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วก็วันที่ สาม เมษายนนะฮะ เป็นวันฉลองครบรอบ สิบ ปีของ คุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับกราบขออนุญาตเปิดเป็นเทปของป๋าวุฒิช่วยอวยพรรายการหน่อยนะครับ
สุขสันต์วันเกิดรายการคุยสบายสไตล์มิตรเฮาขอให้รายการคุยสบายสไตล์มิตรเฮามีผู้มาร่วมสนับสนุนรายการเยอะๆนะครับมีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมให้ความเมตตากรุณาปราณีและช่วยติดตามรายการคุยสบายสไตล์มิตรเฮาตลอดไปขอให้คุณเฮาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมและทีมข่าวมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณป๋าวุฒิเป็นที่สุดเลยนะครับ ป๋าวุฒิธีรพงศ์นะครับ